อุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตามคำขอของน้ำพาวกันนะคะ
น้ำพาวคือใครคะ
เพื่อนหนูนะคะ นี่คือกล่องของขวัญที่น้ำพาวให้อยาก
อ๋อคือวันเกิดหนูแล้วเพื่อนทำไม
วันเกิดเพื่อนก็เลยให้มา
ให้ของขวัญแล้วเพื่อนให้เสร็จแล้วก็บอกว่า
บอกว่าให้ไปแกะไปลง YouTube ด้วย
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้เขาบอกว่า
เห็นว่าอะไรบ้าง
อันนี้กอไก่น่าจะผิดนะ
อ๋อ
ได้รับอนุญาต
ไหนขอดูนี่
อันนี้เขาบอกว่า
ได้รับอนุญาตแล้วอะไรอีก
อันนี้และอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเขาบอกว่าฝากลง YouTube ด้วยนะ ถึงคีมี่
ฝากลง YouTube ด้วยนะถึงคิมมี่จากน้ำพาวอ๋อ
ทูบด้วยนะถึงคีมี่จากน้ำพราว เอาอะห้ามแกะมันห้ามแกะจนกว่าจะรีวิวอะ
อะ อ๋อห้ามแกะอ๋อ
มานี้ เราก็เลยจะแกะ กันวันนี้ตามคำขอของน้ำพราวนะคะ
ขอบคุณเพื่อนหรือยังคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เก่ง น้ำพาวเขาเห็นคลิปหนูมาจากคลิปอะไรคะ
ทุเรียน ไอศครีมทุเรียนนะคะ
อะไร โอ้แล้วเขาบอกว่าอะไรบ้าง
อยากกินบ้าง
อยากกินบ้าง
เร็วอยากแกะแล้ว
น้ำถามเพื่อนก่อนน้ำพาวถ้าสมมติน้ำพาวอยู่ในจอน้ำพาวพร้อมหรือยังคะ ถามเลย
พร้อมน้ำพาถ้าทำพาวอยู่ในจอเนี่ยน้ำพาวพร้อมหรือยังคะที่จะ รู้ว่าที่จะตื่นเต้นไปพร้อมกับหนูเพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
<laughs> ถ้าพร้อมแล้ว
แกะ
ลุย
อุ้ยเอาดอก เขาเอาไอ้นี่มาให้ด้วยเราแกะข้างล่างได้ไหมน้ำพาวเออได้น่าจะได้แต่ข้างล่างมันง่ายกว่า เฮ้ย
มันคืออะไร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 ว้าว
ไข่ขี้เกียจ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เอาบัตเตอร์แปะยามาให้หนูด้วย
อุ้ย
โอ้โหย
<laughs> ในฐานะคนซุ่มซ่ามบ่อยโอ้โห
แล้วก็เอาติ๊กเกอร์มาให้
โอ้โหมันของเยอะขนาดนี้เลย
อันนี้อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ น่ารัก แล้วก็
เป็นไง ถูกใจอ่ะยังมีอีกเหรอ
ของ ตื้อดือ
อะไรอะไรเดี๋ยวอ่านกัน
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะจุดาธมีเอ๊ะ จูโดทามี
ความจริงมันต้องเขียนว่า gudetama นะ
อ๋อเหรอเขาอาจจะเขียนชื่อเขาก็ได้มั้ง
gudetama มันคือชื่อไข่ขี้เกียจ
กูเดธรรมะคือไข่ขี้เกียจเหรอครับ
อ่ะฮะครับ
มา
แต่อันนี้
นี่เขาให้สุ่มว่าจะเป็นตัวได้ตัวอะไร
ตานั้นตา
เดี๋ยวพุดดิ้งซ้ำกัน
ว้าวเฮ้ย
เฮ้ย สลามอ๋อมันเอาไว้ดูด
ไอตัว
โอ้ยอะไรอ่ะขอดูหน่อยครับ ปกกระจุยปกกระจุยมาแล้วจ้า
อ๋อเขาบอกว่าต้องเอาอันเนี้ยหนูเคยเล่นกับเพื่อนอ่ะคือเราต้องเอาอันเนี้ย
เดี๋ยวกันไกลมาตัด
ใส่เข้าไปในปากมันอ่ะ
เออเขาเออเดี๋ยวไปก่อน
แล้วเวลาเราบีบปากมันก็จะบลัวออกมา อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
นี่เราได้ตัวอะไรอ่ะได้ตัวนี้ไง ตัวนี้ปะ
ตัวแรกเลยตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ขอดูนิดนึงค่ะ นี่คือตัวพ่นไข่ขี้เกียจเหรอครับตัวพ่นสลาม
ดูดิ มันต้องเอาสลามใส่เข้าไปในปากมันอะยัดเข้าไป
โอ้ไข่ขี้เกียจถูกนี่
เฮ้ยเวฟ เอาจริงดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
ไม่มันปล่อยลงพื้นก็ได้เดี๋ยวมันดูดเอง
เฮ้ยมันดูดได้เหรอ
ดูดได้
อีหยาตัวอะไรเนี่ยเอเลี่ยนมาแล้วจ้า
เฮ้ยดึงมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดึงมากเลยอะ
กลิ่นก็เลมอนซะด้วย เฮ้ย
ดึงออกมาดิเว็บ
ดึงดิ นี่มันทำอย่างนี้นะครับ บีบมันว่าไงต่อนะครับแล้วก็โบกมันเอาไปแล้วก็
เอา
ปล่อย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 บอกว่าปล่อย
มันกิน มันกินได้เหรอมันกินได้
มันจะดูดเลยเว็บ เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ค้างเลย เรารู้แล้วมันต้องใส่เข้าไปในปาก
มันใส่ยากมันต้องดูดครีมมันดูดได้
จริงเหรอ
<laughs>
หรืออาจจะแยกกันก็ได้นะ
เนี่ยเราใส่มันดูดได้ วางลงดิ
ไงวะ
นี่กินเลมอน
หยุดเลมอน เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ในตัว
เนี่ยยังเหลืออยู่เลย
อุ้ยยา
โอ้โห
แล้วมันเอาออกมายังไงอ่ะ สำลอกออกมาสิ เอ้ยเอ้ย
บีบดิ
เว้ย
โอ้โอ เฮ้ยเจ๋ง
อืม
รวบรวมสลามมารวมกันก่อน
เวฟรวมก่อนเสียดาย
จะ ได้หนาหนึบหนาหนึบ
ตัดดิ
โอ้ย
วู้ฮู้
โอ้ถูกใจไหมคะน้องคิมถูกใจไหมคะ
เจ๋ง
โอ้เป็นไงขอบคุณเพื่อนเลยเป็นไงบ้าง โอ้มีให้หลายอย่างนะเนี่ย
เอาสลามมาดูดตรงนี้เลย
เยอะนะ
พัตเตอร์ยา
อ่ะดูดยังไงดูดยังไง
เอามาดูดตรงนี้เลย
มันดึกๆแล้วจับดูดีอ่ะป้ามัน
สลามน้ำเหนียวมาแล้วจ้านี่คือสลามน้ำเหนียวสลามน้ำเหนียวน้ำเด้งมาแล้วจ้า
น้ำอะ
มีกลิ่นด้วยนะเนี่ย ปลอดภัยไหมเนี่ย
เอา วะเป็นรู
เฮ้ย เอาส่งเสียงร้องได้ซะด้วย
เอา ดูดยังไงนะเว็บ
นี่ อยู่เริ่มอยู่ข้างๆเธอ
<laughs> มันไม่หมดอะ
นี่ถ่ายเป็นหน้าคลิป
ขอถ่ายรูปหน่อยครับขอถ่ายรูปหน่อย มันคือตัวเอ
สวย
อย่าบัง
เลี่ยนเอเลี่ยนมาได้ไง
เอ เรียน
อ่า
เอาดูดให้หมดดิเบบ
เอเลี่ยนอ้วกเหลือง
ว้าว
เอเลี่ยนอ้วกเหลืองมาแล้วจ้า
อันนี้มันไข่ขี้เกียจนะ
แล้วมันกำลังดูดมันกำลังดูดอย่าบีบมันก็ออกมาดิ
โอ้โห
โอ้ยอย่าบีบมันก็
ก็ดูดซ้ำสองได้นี่ครับไม่เป็นไรนี่ครับก็ดูดซ้ำสองซ้ำสามได้ไม่ใช่หรอครับ
ว้าว
พอเข้าไปแล้วก็สูดดูดซ้ำสองได้ไหม ไม่มีปัญหามันดูดได้ตลอดอุ้ยโอ้โห
โว้ย ดึงดัง
รูปนี้มันเจ๋งว่ะ
ดึงดังกำลังสอง
นี่มันคือรูปสำรอก
รูปอ้วก
ไหนเทียบกับหน้าหนูสิ <laughs> ไหนเทียบกับหน้าหนูดิ โอ้ อ่ะนี้หนึ่งชิ้นก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยใช่ไหมครีม
แหวะ แหวะ ใช่แล้วฮะ
อ่ะวางวันนี้สิ
อันนี้เพื่อนนี่เขียน
อุ้ยมันเหมือนกินเข้าไปเลยอะ
มีวาดรูปเป็นรูปกระต่ายด้วย
แล้วก็มีพลาสเตอร์ยาค่ะ
แล้วก็ พลาสเตอร์ยา2แผ่น
<laughs> แล้วก็กระเป๋า
ข้อหาซุ่มซ่ามเข่าชำรุดบ่อย แล้วก็อะไรอีกเนี่ยโอ้โหให้เยอะมากเลยแล้วก็อะไรครับ
กระเป๋า
อุ้ย
กระเป๋าตาไข่ขี้เกียจเหรอนี้อันนี้ตัวอะไรอ่ะไม่ใช่
มันคือนก
ตัวเป็ด เป็ดนก
กระเป๋านกโอ้ใส่เหรียญได้ด้วย
แต่ว่าหนูชอบอันนี้ที่สุดแหละ ว้าว
ว้าว
เว็บยาหนึ่ง
แล้วก็มีสติกเกอร์อะไรนะวาเลนไทน์ด้วยโอ้โหครบเลย
ว้าวอุดปาก
ให้เยอะมากเลย
ครีมบีบสลามมาเลยเขาจะตัดสลาม
เอ้ยอย่า อันนี้น่ารักมาก มันอันนี้เราก็ยังไม่รู้มันคืออะไร
กล่องก็ทำเองน่ารักมากน้ำพราวน่ารักมาก
อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
นี่ไงมีหลายแบบ
มันมีหลายแบบเดี๋ยวบอกให้เขาดูดิ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราได้แบบตัวอะไรนะ
เดี๋ยวเขาถึง
เขาเรียกว่าอะไรตัวไหนวะ
ทุกตัวมันจะดูดหมดเลยหรือว่าดูดแค่ตัวนี้
gudetama
ไม่บางตัวมัน
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ก็ไม่ดูด
ตัดนะ
นี่ไงอย่างเช่นตัวเนี้ยเขาอันเดี๋ยวดูตัวเนี้ยเนี่ยดูเวฟยาดูตัวเนี้ยเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ดูดเนี่ยดันเข้าเวฟ
ตัดสลามน้ำเหนียวเหรอ ครับ
มันเชื่อมได้
เวฟไม่ต้องเลย
อ๋อทุกตัวเป็นตัวดูดหมดเลยนี่
มันดูดไม่หมด ตัวอื่นจะเป็นสกุชชี่แล้วก็จะเป็นไข่อย่างเงี้ย
อยากได้สกุชชี่มากกว่า
อ๋อตอนนี้กล้องไม่โฟกัสเลย
แต่อันเนี้ยจะเป็น อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบตัวดูด
แต่ตัวโดดก็เจ๋งดีนะ
โอเคเดี๋ยวลาเพื่อนไปก่อนครับน้องครีมค่ะ เดี๋ยวลาเพื่อนไปก่อนแล้วหนูไปเล่น
เอานี่วางเดี๋ยวนี้
นะ ขอบคุณเพื่อนด้วยแล้วก็
ขอบพระคุณครับ Yes sir.
แล้วให้น้ำพาวหรือเพื่อนๆติดตามคลิปด้วยนะ เดี๋ยวมีใหม่ๆมาเพียบเลยใช่ไหมคะ
มีบะหมี่ด้วยใช่ไหมล่ะยังไม่ได้รีวิวเลย
โอ้ มีหลายอย่างเลยใช่ไหม นั่งดีๆค่ะ
โชว์ให้เขาดูหน่อยสิ
ความ
โจ้อาโจ้
ชอบเป็นไงคะเป็นไงความชอบเป็นไงชอบไหม เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
10ครับ
ให้เท่าไหร่ครับดังๆครับ
10ครับ
โอ้โห10เลยทีเดียว
รู้ด้วยว่าหนูเป็นคนซุ่มซ่าม
<laughs>
เจอบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนว้าย ว้ายว้ายโอ้ย